มีแกงไก่ มีเนื้อ
ก็ไปดีร้านข้าวแกงแบมิงเจ้าเก่าต้องลองดู
ครับ ที่นี่ปัตตานีพามาชิมอีกร้านหนึ่งที่จังหวัดปัตตานี
ร้านข้าวแกงแบมิงเจ้าเก่าอร่อยแน่นอน
มีแกงไก่กระดูกไก่ในไก่
ก็
มีเนื้อซีอิ๊ว
ก็ไปดี นี่เลยไข่แข็งแข็งแน่นอนดอละดอ
อ่า
กะปิ
เออครับผม
วันนี้มากับพี่รังคนหล่อ
ครับผม นี่แกงเหลืองครับแกงทอดมันปลา นี่ครับมาครับ แกงเหลืองปลาอินทรีครับ อร่อยครับ
เอาลาดอครับ
เดี๋ยว
ราดหน่อยราดหน่อย
เริ่มมาโดนหน่อย
ยอดแบมิงข้าวแกงเจ้าเก่า
ลาดอครับ ลาดอครับ เนื้อปลาครับ อร่อยมากครับ หนึ่งในตำนานร้านข้าวแกงจังหวัดปัตตานีครับอร่อยมาก
แกงไข่ดำมันจะมีความพิเศษหน่อยครับแข็งๆกรึบๆนี่ นี่ครับ ไปครับผม
แข็งมากเลยครับแข็งโป๊กเลยไข่กินไก่แข็งรับรองกลับบ้านไปไข่แข็ง
โอ้
ไข่แดงแข็ง ดู
โอ้โหมี acting
แข็งครับเป็น confirm ครับแข็งแน่ๆ
แข็งมาก
ไก่บ้านนะครับ
ไก่บ้านไก่บ้านครับ ได้รสชาติของเนื้อไก่บ้านแท้ๆ
โอ้แน่นอนจริง <laughs> สุดยอดแล้วก็ไปทำงานกันต่อนะครับ Enjoy ครับ